สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้จะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ Vigo นะครับ อยู่กับผมมา 3 ปีแล้วไม่เคย พูดหรือรีวิวเลยนะครับ ใน 3 ปีนะครับที่ผ่านมานะครับ ผมได้ ใช้เจ้าตัว Vigo นะครับ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ Full Wheel Drive นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เนาะ เครื่อง 3.0 ลิตรนะครับ เครื่อง 3,000 นั่นเองนะครับ เนาะ การใช้งานนะครับ หลักๆทั่วไปนะครับ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบรรทุกนะครับ การลุย เนาะ การลุยแล้วก็การเดินทางนะครับ ซึ่งไม่เคย มีปัญหานะครับในการเดินทางเลยนะครับ แล้วก็ อาการที่เหินน้ำไม่มีนะครับ ในส่วนเรื่องของ รุ่นนี้นะครับมันจะมีตัวท็อปนะครับ มันจะเป็นตัวท็อปที่มีระบบ ช่วยในการเบรกในการทรงตัว ค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเจออาการเหินน้ำนะครับ โดยทั่วไปแล้ว ผมยังไม่เคยซ่อมอะไรนะครับ ก็มีนิดหน่อยที่ตามระยะเวลานะครับ ก็จะเป็น ในเรื่องของของเหลวทั้งหมดนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผมเพิ่งเปลี่ยนไปหมาดๆก็จะเป็น มูเล่แอร์นะครับ power มูเล่แอร์นะครับ ซึ่งราคาก็อยู่หลักร้อยนะครับ เนาะเราไปซื้ออะไรมาให้เขาเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าให้เขาเปลี่ยนให้เนี่ย เขาจะเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะครับเขาจะเปลี่ยนตัว เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นตัว ปั่นแอร์เนาะ วันนี้ผมก็เลย จะมาพูดคุยสักนิดนึงนะครับ เรื่องประสิทธิภาพ ความเร็วนะครับที่ผมใช้ก็ ค่อนข้างสูงนะครับ120 105บ้าง104บ้างนะครับ ผมเพิ่งไปเปลี่ยนโช้คเป็น monotube นะครับ แล้วก็ เพิ่งยกขึ้น3นิ้วนะครับ เนาะแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นของ แม็กซิสนะครับ700นะครับ ขอบ17นะครับ ก็จะเป็นยางไซส์เดิมขนาดเดิมที่จากโรงงานนะครับ สำหรับขอบ17แม็กก็แม็กเดิมนะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เนาะ ส่วนเกียร์นะครับ ก็เริ่มจะกระชากแล้วนะครับ ก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังกระชากอยู่นะครับ ก็ต้องถอดพวกสมองเกียร์พวก กองเกียร์นะครับ ถึงขั้นนั้นแล้วแหละนะครับ คือมันกระชากแรงเกินนะครับ สภาพภายในนะครับ มันก็สะอาดสะอ้านนะครับ ผมดูแลรถดีนะครับ เบาะนี่ผมก็เพิ่งไปเปลี่ยนมาเป็นเบาะ หนังนะครับ เป็นหุ้มหนังเนาะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นหนัง 100% นะครับ เนาะแค่หุ้มไว้เฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ พวงมาลัยนะครับ เริ่มแข็ง ผมก็ต้องไปเปลี่ยนแล้วแหละ แต่น้ำมัน power นะครับ น้ำมัน power หน้าจอครับ หน้าจอนะครับ ผมไปเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เป็น Android เนาะ นะครับ ก็ทำเองนี่แหละเนาะ ส่วน กล้องนะครับ กล้องผมก็ เป็นกล้องบันทึกนะครับ เปลี่ยน ติดตั้งเองเหมือนกันนะครับ เดินสายเองนะครับ ที่ใส่แว่น นะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ นะ ยังไม่ ขาดหายนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีตอบโจทย์นะครับ ตัวนี้มันเป็นผ้าเนาะ ไม่โอเคเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วแหละ เนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ทดลองใช้ 4 wheel drive สัก เดือนละ3 ครั้งอะไรอย่างเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันใช้งานหน่อยนะครับ ผมยังไม่เคยไปลุยไหนหนักๆนะครับ เพราะว่าสงสารรถเนาะ นะครับ ไม่อยากเอาไปลุยเพราะเราก็ใช้ในเมืองนะครับ แต่งแบบให้มันแบบ แต่งเฉยๆนะครับ แต่งแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนนะ โช้คก็โอเคนะครับ เป็นโช้ค monotube ยี่ห้อแคมโบนะครับ จบเลยนะครับ ปรับระดับไม่ได้นะครับ แต่แกนใหญ่มากนะครับ ใหญ่แบบ ใหญ่กว่าของ Profender นะครับ Profender เนี่ยเล็กนิดเดียวเอง พอมาเจอแกนของ mono ไอของคัมโบเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ เครื่อง 3.0 ลิตรนะครับ ขับในเมืองก็อยู่ประมาณ 19 ประมาณเนี้ยเนาะ ถ้าขับนอกต่างจังหวัดประหยัดมากนะครับ 13-14 โลนะครับลิตรนะครับ เดินทางเนี่ยมันประหยัดมากนะครับ ซึ่ง เติมประมาณเท่าไหร่อ่ะ เติมประมาณ1,000ถึงบุรีรัมย์แน่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเหลือป่ะนะครับ นะ ไปกลับก็ เติมสัก 2,000 แต่ เราก็เติมขับเล่นนะครับ ถ้าเดินทางไกลๆเนี่ย ก็ประหยัดนะครับ นะดูดิ โอเคครับ เดี๋ยว วันข้างหน้านะครับ ผมจะมารีวิวภายนอกนะครับ ภายในก็ ประมาณนี้แหละนะครับ เห็นไหม สะอาดนะครับ ปุ่มทุกอย่างยังอยู่ดีอยู่ครบนะครับ ไม่มีร่อน ส่วนแอร์นะครับ ต้องไปล้างแอร์ด้วยแล้ว เริ่มมีกลิ่นนะครับ ฝุ่นเยอะ โอเคครับ ขอบคุณครับ